รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของนางพุทธรัตน์ ขันธการ ผู้อำนวยการโรงเรียน Ban railoung สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขต 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึง 30 กันยายน 2567 โรงเรียน Ban railoung ตั้งอยู่เลขที่ 45 หมู่ 3 ตำบลโคกสะบ้า อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 109 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 14 คน ภาระงานตามที่ กคศ. กำหนด ภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำวิชาการ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาการ PLC ของโรงเรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียน จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดการเรียนรู้ให้ครู จำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมทั้งสิ้น 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลจากการดำเนินงาน โรงเรียนมีการบริหารวิชาการที่มีประสิทธิภาพ และมีผลประกันคุณภาพภายในระดับดีเลิศ 2. โรงเรียนมีแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายและภารกิจหลักของโรงเรียน 3. ครูทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2567 4. นักเรียนทุกคนผ่านการประเมินตามมาตรฐานการเรียนรู้ของสถานศึกษา 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตร โดยประเมินผลการใช้หลักสูตรจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง และปรับปรุงหลักสูตรให้มีความทันสมัย ซึ่งผลที่ได้รับคือ 1. โรงเรียนมีหลักสูตรที่ทันสมัยตรงตามความต้องการของผู้เรียน 2. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร้อยละ 92.25 มีความพึงพอใจกับหลักสูตรสถานศึกษา 3. ผู้เรียนทุกคนได้เรียนรู้ตามหลักสูตรของสถานศึกษา 4. ผู้เรียนร้อยละ 98.25 มีคุณลักษณะตามมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนด 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน โดยมีการวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบกิจกรรมการเรียน เลือกใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน ทั้งส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาตนเองด้วยการอบรมและศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ซึ่งผลที่ได้จากการดำเนินการคือ ครูทุกคนมีแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน มีวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้สื่อและแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาผู้เรียน 2. ผู้เรียนร้อยละ 98.25 มีคุณลักษณะตามมาตรฐานที่หลักสูตรกำหนด 3. ผู้เรียนร้อยละ 98.25 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีเยี่ยม และผ่านการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนในระดับดีขึ้นไป 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนให้ครูพัฒนาและนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ติดตามการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ผลการดำเนินการคือ ครูทุกคนมีการผลิตสื่อทั้งที่เป็นแบบการใช้เทคโนโลยีและสื่อการสอนแบบทำมือมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 2. ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาด้วยการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาโดย 1. แต่งตั้งคณะทำงานประกันคุณภาพการศึกษา 2. จัดทำแผนปฏิทินการนิเทศกำกับติดตาม 3. นิเทศกำกับติดตาม 4. สรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่สะท้อนถึงผลการดำเนินการประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง 5. นำผลที่ได้มาวิเคราะห์วางแผนและปรับปรุงแก้ไข ซึ่งผลที่ได้จากการดำเนินการคือ ครูทุกคนได้รับการนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ภาคเรียนละ 2 ครั้ง 2. โรงเรียนมีการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาโดยรวมอยู่ในระดับดีเลิศ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพทางการศึกษาของสถานศึกษา ผลที่ได้จากการดำเนินการคือ ครูทุกคนมีการจัดทำวิจัยเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี คือ โรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีคู่มือการบริหารงานทั้ง 4 ฝ่าย เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการจัดการข้อมูลสารสนเทศอย่างครอบคลุมและทันต่อการใช้งาน โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในที่ดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง และครูทุกคนได้รับการมอบหมายงานโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถและความต้องการ และได้พัฒนาความรู้ในงานที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่อง 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการดำเนินงานสภานักเรียน และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนการศึกษา ครูทุกคนมีคำสั่งมอบหมายงานในการพัฒนาบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนและปฏิบัติงานที่ได้รับการมอบหมายบรรลุตามวัตถุประสงค์ ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาและการส่งเสริมตามศักยภาพ 2.3 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอนที่ทั่วถึงเป็นระบบช่วยเหลือแก้ปัญหาพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ครูทุกคนมีคำสั่งในการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน ทำให้งานช่วยเหลือผู้เรียนดำเนินการอย่างเป็นระบบ นักเรียนทุกคนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่กำหนดทิศทางการจัดการศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาที่เหมาะสมสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร ครูทุกคนมีการดำเนินงานตามแผนงานโครงการที่รับผิดชอบ ตามแผนปฏิบัติการประจำปีที่กำหนด ผู้เรียนทุกคนได้รับการพัฒนาการเรียนการสอนตามแผนงานโครงการที่กำหนด 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนมีนวัตกรรมในการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน ครูทุกคนดำเนินงานภายใต้โมเดลการบริหาร 5 ร่วมโมเดล ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมทำ ร่วมประเมิน และร่วมชื่นชม ผลที่ได้รับจากการนำ 5 ร่วมพัฒนาโมเดลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหารคือ ผู้บริหารได้รับรางวัล ครูดีศรีตรัง 1 ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาคือ โรงเรียนได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวระดับทอง ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียนระดับเขตพื้นที่ และได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบนักเรียนไทยสุขภาพดีของเขตพื้นที่ส่งต่อไปยังสพฐ ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนเป็นตัวแทนกลุ่มโรงเรียนนายงสัมพันธ์ เข้าแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 จำนวน 15 รายการ ได้รับเหรียญรางวัล เหรียญทอง 9 รายการ เหรียญเงิน 4 รายการ เหรียญทองแดง 1 รายการ เข้าร่วม 1 รายการ ชนะเลิศ 1 รายการ นักเรียนโรงเรียน Ban railoung เป็นผู้สอบได้คะแนนเต็ม 100 คะแนน จากการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้น ป.1 ปีการศึกษา 2566 จำนวน 3 คน โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบโอเน็ตตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไปมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้สอบ 2 วิชา คือ วิทยาศาสตร์และภาษาไทย นักเรียนผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการบรรณาธิการกิจในการเขียนความประทับใจที่มีต่อพระราชกรณียกิจสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ประเภททดลองสำหรับนักเรียน ระดับประถมศึกษาประจำปีงบประมาณ 2567 จากศูนย์วิทยาศาสตร์ จังหวัดตรัง ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้โดย สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ผลที่ได้คือ ได้รับความร่วมมือและทำข้อตกลงในการพัฒนาการเรียนรู้ในด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนจำนวน 8 เครือข่าย 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ข้าพเจ้าและครูได้วางแผนจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ผลที่ได้คือ ระดมทรัพยากรและประสานความร่วมมือกับองค์กรต่างๆ เพื่อพัฒนาสถานศึกษาจำนวน 8 ครั้ง จัดหาทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนจำนวน 88 ทุน คิดเป็นเงิน 64,000 บาท นักเรียนที่ได้รับทุนการศึกษาคิดเป็นร้อยละ 80.73 ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยวางแผนการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ผลที่ได้คือ ได้พัฒนาด้านภาษาไทยจำนวน 36 ชั่วโมง ด้านการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารจำนวน 8 ชั่วโมง ด้านการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลจำนวน 9 ชั่วโมง ด้านสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารจำนวน 8 ชั่วโมง รวมทั้งสิ้น 61 ชั่วโมง 5.2 นำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการ โดยนำองค์ความรู้ทักษะไปใช้ในการพัฒนางานและร่วมกับคุณครู พัฒนาและแก้ปัญหาในสถานศึกษา ซึ่งผลที่ได้รับคือ ครูทุกคนมีนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และโรงเรียนมีนวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยใช้พาสุขโมเดล สู่การเรียนดีมีความสุขของนักเรียนโรงเรียน Ban railoung สภาพปัญหาและบริบทโรงเรียน จากข้อมูลพื้นฐานครอบครัวนักเรียน ปีการศึกษา 2565 และ 2566 พบว่าสภาพครอบครัวของนักเรียนร้อยละ 50 ผู้ปกครองมีฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดี มีรายได้ของครอบครัวต่อปีไม่เกิน 40,000 บาท มีความเป็นอยู่ค่อนข้างลำบาก มีปัญหาครอบครัว ครอบครัวแตกแยก นักเรียนอยู่กับปู่ย่าตายาย และผู้ปกครองที่ไม่ใช่พ่อแม่ร้อยละ 30 นักเรียนประสบปัญหาภาวะโภชนาการ ผู้ปกครองนักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจ และการดูแลรักษาสุขภาพอนามัย ภาวะสุขภาพนักเรียน ร้อยละ 20 นักเรียนมีพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่ถูกต้อง ก่อให้เกิดความเจ็บป่วย และเป็นโรคประจำตัว ซึ่งส่งผลต่อการพัฒนาด้านสติปัญญาและการศึกษาเล่าเรียน โรงเรียนจึงตระหนักและเห็นความสำคัญของการแก้ปัญหาด้านนี้ โดยมีการประชุมปรึกษาหารือเพื่อกำหนดนโยบายดำเนินการแก้ปัญหา ขับเคลื่อนการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยใช้พาสุขโมเดล และแนวทางโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ มาปรับปรุงสภาพแวดล้อมและจัดระบบสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการเรียนรู้และส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตของนักเรียน บุคลากรในโรงเรียนให้เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรค และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุข วิธีการดำเนินการ โรงเรียนกำหนดแนวทางวิธีการส่งเสริมสุขภาพนักเรียนด้วยกระบวนการบริหารรูปแบบพาสุขโมเดล โดยใช้กระบวนการ PDCA ผ่านการดำเนินงานและทำกิจกรรมต่างๆ P Plan การวางแผน Policy การกำหนดนโยบาย ดำเนินการโดย 1. ดำเนินการกำหนดนโยบายส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียน 2. จัดทำแผนโครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน 3. แต่งตั้งกลุ่มนักเรียนแกนนำเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพ A Activity 4. ดำเนินโครงการและกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพร่วมกับภาคต่างๆ 5. ให้ความรู้และสร้างเจตคติตามสุขบัญญัติแห่งชาติ 6. บริการอนามัยโรงเรียน ตรวจสุขภาพนักเรียน เฝ้าระวังภาวะสุขภาพ บริการรักษาเบื้องต้น 7. ดำเนินการกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย กีฬา 8. ตรวจสุขภาพช่องปากนักเรียนโดยบุคลากรสาธารณสุข S Skill 9. ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินกิจกรรมต่างๆ ด้านการส่งเสริมสุขภาพจนเกิดเป็นทักษะที่ถูกต้อง U Union การผสานการร่วมมือ คือ จัดทำข้อตกลงร่วมมือสร้างเครือข่ายด้านสุขภาพกับองค์กรต่างๆ K Knowledge Sharing เผยแพร่ความรู้ โดย ทบทวนกิจกรรมที่ดำเนินเพื่อปรับปรุงและพัฒนากระบวนการให้ดีขึ้น และเผยแพร่ความรู้นวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพสู่สาธารณชน ผลจากการพัฒนา ผลเชิงปริมาณ 1. นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมสุขภาพ 2. นักเรียนร้อยละ 75 มีภาวะโภชนาการสมส่วน 3. ครูทุกคนทำงานตามแผนงานที่กำหนด และ 4. โรงเรียนมีนวัตกรรมส่งเสริมสุขภาพ 1 นวัตกรรม ผลเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการ เด็กอ้วนเด็กผอมลดลง 2. นักเรียนเรียนดีมีความสุข และ 3. ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องมีความพึงพอใจในการดำเนินงานระดับมากขึ้นไป ขอจบการรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงแค่นี้ ขอบคุณค่ะ